ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและการประชุม อาร์ บี ซี ที่แม่ทัพภาคที่สองนำทัพเองประจันหน้ากับเขมรในครั้งนี้ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้บ้านหนองจานกับบ้านหนองแก้วนั้นตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าเนี่ยเหตุการณ์ยังเป็นปกติอยู่เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเขมรระดมพลมาแบบ หนึ่งร้อย สองร้อย คนรวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงพระหรือว่าเด็กหรือว่าผู้หญิงท้องเนี่ยนำมากดดันฐานไทยเราหมดทุกคนเลยแต่ก็มีการคาดการณ์ออกมาเหมือนกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเสบียงอาจจะหมดเพราะหลังจากที่เข้ามารื้อลวดหนามของไทยเราไปแล้วเนี่ยฝั่งไทยเราก็มีการเอาจริงครับว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกถึงแม้ว่าจะมีการเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ยมานับร้อยชีวิตก็ตามปักหลักนอนค้างคืนตามแนวชายแดนครับซึ่งก็มีรายงานออกมาล่าสุดในพื้นที่ที่มีการปะทะกันดังกล่าวนั้นตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วไม่พบชาวบ้านฝั่งเขมรมาชุมนุมที่รั้วลวดหนามแต่อย่างใดนี่ก็คือในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งครับส่วนกองทัพภาคที่สองนั้นสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ครับก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในบางพื้นที่นะรวมถึงตรวจพบโดรนด้วยในพื้นที่ตอนในเนี่ยหนึ่งครั้งหนึ่งลำส่วนในพื้นที่แนวชายแดนครับตรวจพบแปดครั้งและก็เก้าลำซึ่งปัจจุบันตอนนี้ครับกองกำลังของไทยเราก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นนะจัดกำลังประจำเฝ้าจุดตรวจการตามเหตุการณ์เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่ระดมเสบียงระดมกำลังอย่างต่อเนื่องและก็เตรียมพร้อมปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์ต่อไปเป็นการอัปเดตตลอดตามแนวชายแดนเลยครับแปดร้อยกิโลทั้งในพื้นที่จันทบุรีตราดพื้นที่สระแก้วและก็พื้นที่กองทัพภาคที่สองซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ยังร้อนๆยังอุ่นๆอยู่เลยครับกับการประชุม อาร์ บี ซี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ประชุมไปแล้วในกองทัพภาคที่หนึ่งครับแต่ว่ารอบนี้มันอาจจะดูดุดันเด็ดขาดหน่อยเพราะแม่ทัพภาคที่สองครับนำทัพประชุมเองกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ของเขมรโดยนัดการประชุมที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในเช้าของวันนี้ด้วยครับและก็มีการสรุปผลการประชุมออกมาล่าสุดเลยครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเขมรยอมจำนนทุกอย่างนะยอมทุกอย่างแบบที่ไม่ได้มีการเอะอะแต่อย่างใดซึ่งการประชุมครั้งนี้มีเป้าหมายเพิ่มความเชื่อมั่นลดความตึงเครียดและก็รักษาสันติภาพตามแนวชายแดนโดยมีทั้งหมดสิบเอ็ดข้อครับที่หารือร่วมกันซึ่งข้อแรกเนี่ยก็ย้ำในเรื่องของพันธสัญญานะครับที่ทั้งสองฝ่ายนั้นยืนยันจะปฏิบัติตามข้อตกลงจากการประชุมพิเศษในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่มาเลเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพก็คือข้อตกลงการหยุดยิงเขมรก็บอกว่าฉันยืนยันว่าจะปฏิบัติตามแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามสักข้อเดียวส่วนข้อที่สองครับก็บอกว่าการสื่อสารชายแดนเนี่ยเห็นพ้องให้กองทัพภูมิภาคและหน่วยตามแนวชายแดนติดต่อสื่อสารปกติพร้อมกับเพิ่มระดับการประสานงานเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและก็ป้องกันเหตุปะทะด้วยส่วนข้อที่สามครับไทยเราก็เสนอไปว่างด fake news นะซึ่งเขมรก็ตกลงที่จะไม่เผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือว่าข่าวปลอมลดกระแสในเวทีออนไลน์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นและก็เพื่อเอื้อต่อบรรยากาศเจรจาอย่างสันติข้อที่สี่ครับก็เป็นเรื่องของงดขยายความขัดแย้งไม่เพิ่มกิจกรรมใดๆหรือว่าการยั่วยุใดๆทั้งจากฝ่ายทหารหรือว่าพลเรือนเช่นคำปราศัยปลุกปั่นห หรือการซ้อมรบกิจกรรมทางทหารที่ลุกล้ำหลังจากการหยุดยิงที่เจรจากันไว้ ส่วนข้อที่ห้าครับก็บอกว่าการเสริมกำลังในพื้นที่เนี่ยหรือว่าการลาดตระเวนการก่อสร้างหรือว่าการเสริมความมั่นคงสามารถทำได้แต่ต้องจำกัดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการหยุดยิงที่ตกลงกันไว้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นและบรรยากาศที่ดีอันนี้เหมือนมีเพิ่มเข้ามานะครับก่อนหน้านี้เหมือนมีการคุยกันว่าเฮ้ยห้ามเสริมกำลังตลอดแนวชายแดนและก็ห้ามเสริมอาวุธหนักรวมถึงเคลื่อนย้ายพื้นที่นะแต่ว่ารอบนี้ปล่อยนิดนึงนะครับคือเราเองก็คุมไม่อยู่ว่าเฮ้ยเขมรมันเสริมตลอดเลยก็มีเงื่อนไขว่าเอาเสริมกำลังในพื้นที่และก็เสริมความมั่นคงในฐานที่มั่นได้เหมือนกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็อยากจะเสริมเช่นเดียวกันแล้วเขมรตอบตกลงแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่น่าจะผิดพลาดแบบมหันต์เลยนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งครับก็บอกว่าความร่วมมือเชิงบวกนะครับก็มีการเสนอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสร้างความก้าวหน้าในทุกภาคส่วนและก็มีเป้าหมายสู่สภาวะปกติยังมีอีกข้อหนึ่งครับก็คือเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมซึ่งเขมรก็ยอมแล้วนะครับเห็นพ้องให้นำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่การประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นเร็วนี้เพื่อที่จะหาข้อสรุปในกรอบที่ถูกต้องได้ส่วนอีกข้อหนึ่งก็เป็นการจัดตั้งชุดประสานงาน ซี จี นะครับเพื่อเสริมสร้างการสื่อสารในทุกระดับตั้งแต่ผู้บัญชาการจนถึงหน่วยปฏิบัติการชายแดนแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะหารือในการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งต่อไปอีกข้อหนึ่งที่เราย้ำชัดและก็ชัดเจนมากในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติข้อนี้เขมรก็บอกว่าฉันเห็นพ้องที่จะร่วมมือแก้ปัญหานะอย่างเช่น call center การค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์การลักลอบค้าอาวุธและก็อาชญากรรมข้ามแดนอื่นๆเนี่ยโดยจะหามาตรการปฏิบัติร่วมกันภายใต้กรอบ จี บี ซี ครั้งต่อไปอีกข้อหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของการจัดการข้อพิพาทชายแดนไทยเราก็บอกว่าต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะแล้วหากแก้ไขไม่ได้ในระดับ อาร์ บี ซี เนี่ยก็ต้องยกระดับเข้าสู่ จี บี ซี หรือว่ากลไกที่เหมาะสมต่อไปแล้วข้อสุดท้ายครับแม่ทัพภาคที่สองนั้นยืนหยัดชัดเจนว่าการประชุมครั้งต่อไปนั้นจะต้องให้มีการประชุม อาร์ บี ซี ภายในหนึ่งเดือนหลังจากการประชุมครั้งนี้โดยกัมพูชาต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือผลสรุปการประชุมทั้งหมดที่ไทยเราได้พูดคุยกับฝั่งกัมพูชาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขมรก็ยอมรับทั้งสิ้นเลยมันมีข้อหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับก็คือการเสริมเพิ่มเติมกำลังที่เหมือนจะผ่อนปรนแต่ว่าต้องจำกัดอยู่ในพื้นที่ของแต่ละฝ่ายเท่านั้นถามว่าการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้มันเชื่อใจเขมรได้ไหมก็ยังเชื่อใจไม่ได้นะครับประชุมกันมากี่ครั้งกี่หนก็ยังเป็นเหมือนเดิมเขมรก็ยังมีวางทุ่นระเบิดส่งหน่วยสอดแนมเร็วเนี่ยมาดักซุ่มฐานไทยเราลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมีการประชุม อาร์ บี ซี กันนะครับเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสื่อของกัมพูชาครับออกมางองแงหลังจากสวีเดนนั้นตกลงขายกริปเพนให้กับไทยเราพร้อมกับยกคำพูดของฮุนเซนเนี่ยบอกให้ทำสัญญาห้ามใช้โจมตีเพื่อนบ้านแต่ว่ากลายเป็นกัมพูชาแห้วแล้วแห้วอีกครับเพราะสวีเดนเนี่ยยืนยันว่าไทยมีสิทธิ์ใช้เครื่องบินรบกริปเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อป้องกันตัวเองรวมไปถึงรัฐมนตรีกลาโหมของสวีเดนเองครับออกมาตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับไทยเราที่มันตอกหน้าและก็ทำเอาฮุนเซนนั้นอายไปตามๆกันเลยครับพอโดนยับแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ เราตกลงซื้อเครื่องบินรบกริพเพนเนี่ยทั้งหมดสี่ฝูงนะครับจัดจะส่งฝูงแรกก่อนกับทางฝั่งสวีเดนและก็เหมือนเป็นการกระชับความสัมพันธ์ซึ่งก็เป็นประเทศที่สามในการจัดซื้อกริพเพนครั้งนี้ด้วยแล้วล่าสุดครับกลาโหมของสวีเดนเองก็ตอกย้ำว่าความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากแล้วตามกฎหมายระหว่างประเทศนั้นไทยเราสามารถใช้ได้กับการป้องกันตัวเองซึ่งก็ยังกล่าวต่อว่าสัญญาฉบับล่าสุดนั้นทำให้ความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสวีเดนกับไทยเนี่ยลึกซึ้งยิ่งขึ้นและตัวของสวีเดนเองครับก็ภูมิใจมากที่มีคนไทยจำนวนมากเนี่ยอาศัยอยู่ในสวีเดนราว แปดหมื่น คนและก็มีชาวสวีเดนเนี่ยกว่า สองแสน คนเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยทุกปีดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ร่วมมือทางด้านกลาโหมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสวีเดนเองครับก็ชี้เห็นว่าความร่วมมือครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยในวงกว้างนอกเหนือจากมิติด้านความมั่นคงแล้วความร่วมมือนี้จะเป็นประโยชน์ต่อภาคส่วนที่กว้างขวางขึ้นของสังคมไทยด้วยเพราะแพ็กเกจชดเชยจากสวีเดนเองครับ หนึ่งแสนล้านบาทนะจะหมายถึงการลงทุนด้านการศึกษาการวิจัยและพัฒนาและก็ภาคการเกษตรกรรมของไทยด้วยแล้วก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยออกมาติดตามถามทวงว่าเฮ้ยการที่สวีเดนนั้นมอบกริพเพนให้กับไทยเราครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความขัดแย้งกัมพูชาระลอกใหม่หรือไม่ซึ่งเรื่องราวนี้กลาโหมสวีเดนก็ย้ำชัดเจนนะครับว่าไทยเนี่ยมีสิทธิ์ใช้กริพเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองมันเป็นทางเลือกของเราตราบใดที่ใช้ตามกฎบัตรสหประชาชาติและก็กฎหมายระหว่างประเทศโอ้โหอันนี้แหละครับมันเป็นการตอกหน้าฮุนเซนอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้ฮุนเซนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสวีเดนจะขายให้เนี่ยต้องทำสัญญาไว้เลยนะห้ามโจมตีกัมพูชาเด็ดขาดโอ้โหนี่ไปสั่งสวีเดนแล้วนะครับสงสัยอำนาจจะล้นมือเกินไปแต่สวีเดนเขาไม่ได้สนใจเลยก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อเขมรพยายามจะปลุกปั่นขายให้ไทยไม่ได้นะถ้าเกิดขายให้ไทยเนี่ยสวีเดนจะกลายเป็นชาติที่ไม่มีพันธมิตรทันทีเพราะไทยเนี่ยนำมาโจมตีฝั่งของเขมรแต่ว่าไม่มีใครเชื่อประเทศที่เป็นสแกมเมอร์นะครับซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยกับสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นระดับพลอากาศเอกเลยครับที่เป็นคณะเสนาธิการของสหรัฐอเมริกาครับหรือว่าเทียบเท่ากับผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของกองบัญชาการกองทัพไทยเราโอ้โหอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังการันตีความเชื่อมั่นได้นะครับว่าไทยกับสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรหลักกันเลยในพื้นที่อินโดแปซิฟิกนี้เพราะขนาดเราเชิญพลอากาศเอกที่เทียบเท่ากับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขายังมาเยือนไทยเลยโดยการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการประชุมเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพของไทยนะครับที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาและก็ยังมีผู้นำกองทัพจากอินโดแปซิฟิกเนี่ยเข้าร่วมด้วยโดยในการหารือส่วนใหญ่ครับก็เน้นถึงความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐนะที่มียาวนานมามากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองปีและก็ย้ำถึงความแน่นแฟ้นทางทหารครับทั้งการฝึกการศึกษาพัฒนากองทัพและก็การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งถือว่าเป็นการพบกันครั้งที่สามของปีเดียวนะครั้งแรกเนี่ยที่ฟลอริดาครับครั้งสองที่สิงคโปร์ครั้งที่สามเนี่ยก็ที่ไทยเราประเด็นสำคัญที่พูดถึงกันครับสหรัฐเนี่ยได้เสียใจต่อทหารไทยที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิตจากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยเขมรและยังมีการชื่นชมการต้อนรับและก็ความร่วมมือแบบใกล้ชิดของกองทัพไทยเราส่วนท่าทีของสหรัฐอเมริกาครับก็บอกว่า พร้อมร่วมมือกับไทยนะที่จะสร้างกองทัพให้แข็งแกร่งทันสมัยและก็มืออาชีพมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นครับฝั่งของไทยเราเองเนี่ยจะได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงในเวทีประชุมที่จะถึงนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรแล้วก็บอกถึงเรื่องราวที่ฝั่งของเขมรนั้นละเมิดข้อตกลงยังไงบ้างซึ่งการที่สหรัฐเยือนไทยครั้งนี้ครับก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันนะและถือว่าเป็นความผูกพันที่อยู่ในมาตรฐานสากลนะครับเขมรไม่มีแบบนี้นะไม่ได้มีการยืนแบบนี้ยกเว้นเขมรเนี่ยเร่ร่อนไปหาเขาเองแต่ว่าไทยเราพอเชิญมาปั๊บเขาก็เดินทางมาก็เรียกว่าตอนนี้ในเวทีทางการทูตครับเราก็เริ่มที่จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากต่างประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นเลยแต่ฮุนเซนเรียกหาโดนัลด์ทรัมป์แตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับถึงอย่างไรก็ยังคงต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะคลี่คลายลงได้แล้วแต่ผมเชื่อว่าตลอดตามแนวชายแดนเนี่ยทหารแนวหน้าของเรายังไม่ไว้ใจเขมรอย่างแน่นอนเพราะอย่างที่บอกแหละข้อตกลงล่าสุดเนี่ยการประชุม อาร์ บี ซี ก็การเสริมกำลังในพื้นที่การลาดตระเวนการก่อสร้างหรือว่าการเสริมความมั่นคงเนี่ยสามารถทำได้แต่ต้องไม่รบกวนฝ่ายไทยเราและก็ไม่สร้างความหวาดระแวงอันนี้ต้องติดตามกันเลยนะครับถือว่าเป็นข้อตกลงที่ค่อนข้างกำกวมนะเขมรอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยมาแว้งกัดไทยเราก็ได้ยังไงเราติดตามอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยและเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย